ครับวันนี้ ผมก็จะมาสอนเพลงอกหักได้ไงไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับผม เพลงนี้จะเริ่มด้วยการ mute สายนะครับลงไป เล่นอยู่ในคีย์ C major scale นะครับเพลงนี้มันจะมีอยู่สองคีย์นะครับมี ท่อนที่ผู้ชายร้องก็จะเป็นอีกคีย์หนึ่งนะครับ แต่มาพอมา จะเปลี่ยนมาเป็นผู้นักร้องผู้หญิงร้องก็จะเข้ามาเป็นคีย์ C นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วางนิ้วอยู่ที่เฟตที่สามนะครับ เฟตที่ห้า เราจะเล่นตรงนี้นะฮะเฟตสามเฟตห้า เฟตเจ็ด เฟตห้า เฟตเจ็ด เฟตห้า เฟตเจ็ด แล้วก็มาจบที่เฟตที่เก้านะครับโดยการ mute สายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาเล่นโน้ต เส้นที่สามเนี่ย เราจะเล่นเป็น ไม่ mute สายแล้วนะครับ อ่าเริ่มเลย สไลด์จากเฟสที่เจ็ดมาเฟสที่เก้านะครับ ทำอย่างปกตินะครับ จบท่อนแรกจบท่อนแรกไปนะครับ มาท่อนที่สองนะครับ เฟสที่เก้าเฟสที่แปด สไลด์ไปเฟสที่สิบ กลับมาเฟสที่แปด กลับมาเฟสที่เก้าสายสาม นะครับ เฟสที่เก้าสายสามเนี่ย สไลด์กลับมานะครับสไลด์จากเฟสที่เจ็ดมาเฟสที่เก้า แล้วก็สไลด์กลับไปหาเฟสที่เจ็ดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ mute สาย ดูใหม่นะครับ ต่อมานะครับ ยังเล่นโน้ตเดิมอยู่นะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากโน้ตตัวนี้มาเป็นตัว เฟสที่ห้านะครับเส้นที่สาม เล่นเหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ ดูใหม่นะครับท่อนแรก เห็นไหมครับเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าเราเริ่มที่โน้ตตัวนี้ รอบแรกพอมารอบที่สองเนี่ยเราเปลี่ยนมาเล่นเป็นโน้ตตัวนี้ แล้วจะใช้นิ้วนางสไลด์ไปหรือจะใช้นิ้วก้อยสไลด์ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะถนัดนิ้วไหนละกัน นะครับ ท่อนต่อมานะครับ เฟสที่เจ็ดเส้นสามนะครับ แล้วก็มากดเฟสที่ห้าเส้นสี่สไลด์มาหาเฟสที่เจ็ดในเส้นที่สี่นะครับ แล้วก็ดีดไปพร้อมกับสไลด์กลับไปนะครับ แล้วหยุดสายนิ้วสายนั่นเองนะฮะ ดีดอีกครั้งหนึ่ง อ่าเป็นอันจบนะครับ ดูใหม่อีกครั้งนะครับ ต่อมาเราก็จะเริ่มเล่น ท่อนต่อไปท่อนนี้มันจะยาวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นตั้งแต่ อ่ะสี่ ห้าเจ็ด เก้าสิบสิบสอง สิบสี่ แล้วไปจบที่เส้นที่สองนะครับในเฟส สิบสอง สิบสาม สิบห้านะครับ เล่นช้าๆนะครับ ดีดสลับกันนะครับ alternate picking ทุกตัวนะฮะ เริ่มจากตัวนี้ ดูใหม่นะครับ ห้า สี่ห้า เจ็ดห้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้า สิบเก้าสิบ สิบสองสิบสิบสอง สิบสี่สิบสองสิบสี่ สิบสอง สิบสามสองครั้ง สิบห้า ครั้งเดียวนะครับแล้วก็กลับมา เฟสที่สิบสอง หาสิบสามนะครับเป็นอันจบ ดูใหม่ช้าๆนะครับ เป็นอันจบนะครับ ต่อมาจะเป็นท่อนอ่าน่าจะเป็นพิณอีสานนะครับ ก็จะเล่นอยู่ใน A minor pentatonic นะครับ ตอนนี้ผมจะลดเสียงแตกลงมาด้วยการเบา volume นะครับ ก็จะเริ่มที่โน้ตเส้นที่ห้านะครับ แล้วก็ hammer on นะฮะ โน้ตสายที่หนึ่งนะครับ เฟสที่ห้า hammer on ไปเฟสที่เก้าเฟสที่แปดนะฮะ เฟสที่แปดเส้นสอง เฟสที่ห้า เส้นสอง เฟสที่เจ็ดเส้นสาม แล้วก็มา alternate picking ยาวๆนะครับในเฟสที่ห้าเส้นที่สาม เล่นต่อเนื่องกันช้าๆให้ดูนะครับ ต่อมานะครับ alternate picking นะครับเหมือนดีดสะบัดนั่นเอง ลงขึ้นลง เร็วๆหน่อยนะครับตรงนี้ ดูใหม่นะครับ ไปจบที่โน้ตเดิมเลยนะครับเหมือนกันเหมือนเดิมเลยนะฮะ ต่อนะครับ เส้นที่ห้า เฟสที่ห้าเส้นสามนะครับ เฟสที่เจ็ดเส้นสี่นะครับเฟสที่ห้า เส้นสามนะครับ เฟสที่เจ็ดเส้นสามนะครับ เฟสที่ห้าเส้นสองนะครับ เฟสที่เจ็ดเส้นสามนะครับ เฟสที่ห้าเส้นสองนะครับแล้ว hammer on ไปหาเฟสที่แปดนะครับแล้วก็ alternate picking รัวๆ เป็นอันจบท่อนนี้นะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเฟสที่แปด เฟสที่ ห้านะครับเส้นหนึ่ง เฟสที่ห้าเส้นสองนะฮะ เฟสที่แปดเส้นสองนะฮะ เฟสที่ห้าเส้นสองนะครับ เฟสที่เจ็ดเส้นสามนะครับ เฟสที่ห้าเส้นสองนะครับ จบด้วยเฟสที่ห้าเส้นสามนะครับ